สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ ต้องมองว่านะคะ คนที่เกิดราศีกุมภ์ที่เป็นคุณสุภาพบุรุษนะ ถือว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ ส่วนคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์เรื่องของความใจร้อน ปัญหาด้านความรัก สุขภาพ กฎหมายคดีความต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะ อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการเคลื่อนไหวชีวิต ไม่งั้นอาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้นะคะ เดือนนี้ยังไงก็ยังเคลื่อนไหวไปสู่ตำแหน่งของไพ่ที่ยังเกิดโอกาสแน่นอนแหละ แต่ว่าคนที่นะคะ เกิดราศีกุมที่เป็นคุณสุภาพบุรุษเนี่ยจะเคลื่อนไหวได้ง่าย เพราะว่าผู้ใหญ่นะจะเข้ามาให้การสนับสนุน ส่วนคุณสุภาพสตรีจะเหนื่อยนะคะ กว่าจะทำอะไรเสร็จเนี่ยนะคะ มันก็เหนื่อยนะ หรือมีปัญหาหรือแรงกดดันค่อนข้างเยอะนะคะ ฉันอย่าไปเครียดนะคะ ขอให้นะคะ ใส่ใจกับเรื่องของการทำงานทุกอย่างก็ยังส่งผลดีแน่นอนนะ ตำแหน่งหัวหน้าที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ดี จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหรือให้ความยุติธรรมนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงต้องระวัง จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็ความขัดแย้งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ เป็นตำแหน่งนะคะ ถ้ามีการต่อเติมซ่อมแซมนะ หรือว่ามีการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ นี่ถือว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ก็ต้องตรวจสอบเอกสารให้ดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาสุขภาพ ปัญหาด้านความรัก ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องกลับไปดูแลบ้าน ทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสว่าง เกิดความสะอาด ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่มีนะปัญหาชำรุดนะ หรือต้องซ่อมแซมแก้ไขนะคะ ก็ให้ไปปรับปรุงนะ จะทำให้เรื่องของตัวบ้านนะคะ เก็บทรัพย์ได้มากขึ้นนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรักความสามัคคีในครอบครัวนะคะ ก็จะมีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกุมด้วยนะคะ คนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงที่จะซื้อบ้านหรือจะเซ้งกิจการนะ ขอให้ตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีนิดนึง หรือคนไหนถ้ามีความคิดที่จะขายนะคะ หรือนะคะมีความคิดที่จะปล่อยให้เช่าอ่ะนะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของโอกาสที่ยังเกิดขึ้นแน่นอนแหละ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินบ้างที่ต้องเข้าไปพูดคุยกัน หรือมีการถูกขอลดราคาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องไปคุยกันให้มากหน่อยนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องต้องระวัง จะมีปัญหาความขัดแย้งกันนะคะ หรือมีความไม่เข้าใจกันนะ อันนี้ต้องปรับให้มากนะคะ ในตำแหน่งนะคะของบริวารลูกน้องเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแบบการทำงานที่ต้องไปปรับเปลี่ยนหรือต้องลงไปสอนงานฝึกให้กับลูกน้องเรื่องบริวารบ้างนะ แต่ถือว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ ในตำแหน่งนะคะของลูกหรือหลานนะ ก็ถือว่ายังนำข่าวดีกับเรื่องของความสำเร็จมาให้ ทั้งเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องของการทำงานนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะต้องกลับไปปรับกันนิดนึงนะอาจจะมีการทำงานที่เกิดความล่าช้า หรือว่ายังมีแบบงานที่มันค้างเก่าๆอ่ะนะคะ ต้องกลับไปเคลียร์อย่าให้งานมันค้างเยอะค้างมากนะ ต้องกลับไปช่วยกันทำนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานนี่ส่งผลดีนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยนะอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาด้านการเงินอ่ะ โดยเฉพาะแบบอาจจะเป็นเดือนที่เพื่อนเก่าอ่ะนะ เพื่อนที่เราคุ้นเคยที่ไม่ได้แบบเห็นมานานอ่ะกลับมาขอยืมเงินนะคะอันนี้เราก็ต้องไประวังด้วยนะคะและตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้นะคะ ยังมีคนเข้ามาการช่วยเหลือแน่นอนนะคะ ต้องมองว่าคนที่เกิดราศีกุมนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือผู้ใหญ่นะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังแนะนำว่าเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีแหละนะอะไรที่เป็นปัญหาแก้ไขไปได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ยังทำให้ส่งผลในด้านดีนะ แล้วการทำงานมันมีการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้น บางคนโยกย้ายมาสักระยะแล้วเพิ่งมาเริ่มต้นงานหรือบางคนนะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าการทำงานต่างๆนี่นะคะ มันก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ อาจจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขบ้าง หรือต้องปรับตัวบ้างนะคะ หรือต้องระวังในตำแหน่งของหัวหน้าบ้างนะคะ แต่ถือว่าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยยังทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยยังส่งผลดีหรือเติบโตแน่นอนสำหรับคนที่เกิดนะคะราศีกุมนะคะ เราก็ไประวังตำแหน่งของ ผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ หรือผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะเราก็ไประวังอย่าไปใจร้อนแล้วกัน เพราะไพ่สามดาบนี้เรื่องของอารมณ์อยู่แล้วนะก็ต้องพูดคุยกันกับเรื่องงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกันนะเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ก็ต้องคุยกันนะคะ ให้เรียบร้อยนิดนึง ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยต้องมองว่ารายได้การเงินเนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะมีการเงินช่วยเหลือหรือการเงินที่มาจากการออมนะคะ หรือว่ามีเรื่องของโชคลาภการเงินเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่เดือนนี้มันก็ยังเป็นเดือนที่หมุนจ่ายมากนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของหนี้เก่านะที่เราต้องไปจัดการหรือไปชำระด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ คนที่จะเข้ามาหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะคะ ตำแหน่งของตัวบ้าน ตำแหน่งของตัวร้านยังเป็นตำแหน่งที่มีค่าใช้จ่ายเยอะ เราก็ไปควบคุม รวมถึงนะคะเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความเนี่ยก็ต้องไประวังอย่าให้เกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นมันก็เกิดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะ เรื่องลูกเรื่องบริวารเรื่องผู้ใหญ่และเรื่องบ้าน ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่สร้างค่าใช้จ่ายนะ เราก็ไปรอบคอบแล้วกัน ส่วนคนที่กำลังรอเงินเก่านะคะ ให้คนยืมเงินไปนานแล้วมีโอกาสจะได้คืนไหม จริงๆอ่ะมันมีไพ่การเงินนะคะ เกิดขึ้นแต่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ทับเสียนิดหน่อยอ่ะถ้าได้ในช่วงเดือนนี้ก็จะได้น้อยนะคะ หรือถ้าไม่ได้เลยนะคะ หรือเขาผัดไปอ่ะนะคะ ช่วงเดือนถัดไปน่าจะได้ แต่ต้องแบบ ต้องให้เขาแบบให้คำมั่นสัญญาว่าเดือนหน้าต้องได้นะ หรือถ้าคนไหนจะให้คนยืมเงินจริงๆ ต้องให้ยืมสั้นๆค่ะ อยากให้หลีกเลี่ยงไปเลยแหละ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องให้ยืมสั้นๆ หรือไม่ให้ยืมเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่าสำหรับคนโสดมันก็มีไพ่เสียหายเยอะนะ ไพ่ห้าถ้วย ไพ่สามดาบนะคะ แต่ว่ามันไปจบลงนะในตำแหน่งของไพ่นะคะที่ดีนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์มองว่าคนที่ไม่ใช่จะไปจากเรานะคะ ส่วนคนดีๆ หรือคนใหม่ๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาให้เราได้เลือกสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเกิดโอกาสมากขึ้น ถามว่าคนเก่านะมีโอกาสจะกลับมาไหม คือคนเก่าเนี่ยนะไพ่ขึ้นอยู่ ถ้ากลับมาในช่วงสองเดือนนี้นะคะ ก็มีโอกาสจะกลับมาพัฒนาได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าถามว่าความสัมพันธ์มันจะดีไหม ถ้าคนเก่ากลับมานะ มันก็จะมีปัญหาเดิมๆนะคะ กลับเข้ามาเหมือนเดิมแหละนะคะ ไม่พ้นเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ถ้าหากว่านะคะมีคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ มาตรฐานสูงกว่านะคะ เราก็ควรที่จะแบบ เลือกนะคะ หรือว่าเปิดโอกาสใหม่ๆนะ ให้กับคนนั้นด้วยหรือให้กับเราด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องไปปรับกันนะคะ ในเรื่องของความรักไพ่เสียหายมากขนาดนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะ ไพ่การหย่าร้างก็ขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของมือที่สามนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาแทรกแซงในช่วงนี้นะ ฉันอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึง คือคุณภรรยานะคะ เราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว ฉะนั้นเราต้องใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นในช่วงนี้นะคะต้องพูดคุยกันปรับกันก่อนให้โอกาสกันก่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ เราควรที่จะเติมความหวานให้กัน แล้วก็หาเวลานะคะ ไปทำบุญหรือไปเสริมดวงในเรื่องของความรักเป็นคู่ด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรวงอก เต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดี ท่อน้ำดีนะคะ การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทหัวใจแล้วก็ความดันโรคเก่าโรคเดิมอ่ะนะมันก็ยังกลับมาอยู่ในช่วงนี้นะคะ การปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแหละนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อย ส่วนคนที่นะคะกำลังตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังนะ ดูแลตัวเองให้มากนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์ถามว่ามีอิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์เกิดขึ้นหรือเปล่าก็มีนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะ เข้ามากระทบนะ ฉะนั้นการตั้งครรภ์อาจจะยากนะคะถ้าในเรื่องของการตั้งครรภ์เนี่ยเกิดขึ้นเราต้องดูแลสุขภาพหรือต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะ จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะที่ส่งผลดีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดนะคะ ราศีกุมอย่างเดียวนะ ญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะลูกนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ ก็จะมีปัญหาสุขภาพนะคะ นี่ต้องไปดูแลด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดนะคะ ราศีกุมวันอาทิตย์ถือว่าเป็นเดือนที่เหมาะที่จะขยายงานนะคะ แต่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึง เพราะจะเป็นเดือนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ และไม่ค่อยเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะ รวมถึงการทำงานต่างๆ ต้องปรับตัวให้เข้ากับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าด้วย เฉพาะคนไหนที่มีหัวหน้าที่เป็นคุณผู้หญิงอ่ะ ต้องปรับตัวให้มากนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะ ถือว่ารายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็นะคะ มีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ เข้ามาพัวพันนะคะ แต่ความรักยังไม่ลงตัวค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็อาจจะมีปัญหากัน มีปากเสียงกันนะ นี่ต้องไปปรับกันให้เยอะหน่อย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ไขมันในเลือดความดันนะคะ แล้วก็ คุณสุภาพสตรีมดลูกนะคะ อาจจะนะคะมีปัญหานะคะ หรือในเรื่องของภายในนะของคุณผู้หญิงเนี่ยนะ ต้องดูแลโรคเครียดโรคไมเกรนด้วยนะคะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เพราะเจออิทธิพลของไพ่นะคะเหน็ดเหนื่อยเข้ามาเคลื่อนไหวในวันของตัวเองนะ เหนื่อยกับเรื่องงานด้วย แล้วก็เหนื่อยกับผู้ใหญ่ เหนื่อยกับเพื่อนนะ ปัญหาค่อนข้างเข้ามาแล้วแก้ไขยาก ปัญหาความใจร้อนการทะเลาะวิวาทกันก็เข้ามาในช่วงนี้ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ การเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ เงินเข้ามาปุ๊บต้องเอาไปใช้หนี้นะคะ หรือว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหยิบยืม หรือการถูกหลอกถูกโกง หรือการต่อเติมบ้านต่อเติมร้านในช่วงนี้นะคะ ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายอาจจะมีเยอะ ฉะนั้นต้องควบคุมนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี คือบางคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะ แต่มีปัญหาสุขภาพ เป็นช่วงที่แบบต้องหยุดงาน แล้วก็ต้องมารักษาสุขภาพด้วย หรือสุขภาพก็เจ็บๆออดๆแอดๆนะคะ หัวใจความดันนะคะ หายใจโรคปอดนะต่างๆนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วก็อาการปวดกระดูกด้วย ฉะนั้นสุขภาพร่างกายต้องดูแล คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่ายังไงก็ส่งผลดี ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เกิดโอกาสนะคะ และผู้ใหญ่ยังเข้ามาสนับสนุนนะคะ อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ คนที่จะไปสอบไปคัดเลือกไปบรรจุนะ ไม่ว่าจะเป็นนะงานนะคะ หรือว่าเรื่องของอ่างานข้าราชการต่างๆนะคะ ก็ถือว่าจะมีข่าวดีหรือคนที่กำลังนะคะ รอการเรียนหรือสำเร็จการศึกษานะ ก็จะมีข่าวดี หรือแม้แต่คนที่กำลังไปขอใบอนุญาตนะคะ อันนี้ก็จะมีความสำเร็จเช่นเดียวกันนะ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะนะ ถือว่าเป็นความรักนะคะที่เป็นคนดีนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาพูดคุยกันนะคะ ให้มากขึ้นนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบตรงไปตรงมา แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงนะ ถือว่าเป็นคนที่ดีมากนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะ ถือว่ายังเป็นความรักที่ให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะ แล้วก็เป็นคู่บุญคู่ศีลเสมอกันด้วยนะคะ ถ้าเดือนนี้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ต้องปรับกันให้มาก คนไหนกำลังรอข่าวกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความ ก็จะเจอคนเก่งๆนะคะ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ การเงินนะคะ เรื่องของความรักด้วยนะคะ เพราะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ รวมถึงจะมีคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ งานมันก็ยังไม่ลงตัว อ่ายังมีติดขัดอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเก่าปัญหาเดิมนี่แหละที่ต้องกลับไปจัดการนะคะ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาการทำงานนะคะ หรือต้องทำงานให้เสร็จนะ อย่าเป็นดินพอกหางหมูอ่ะในช่วงนี้นะคะ ต้องทำต้องเคลียร์นะกับเรื่องของการทำงานนะคะ ให้มันเป็นงานที่เป็นปัจจุบันด้วย มันก็จะเป็นงานใหม่งานเก่าแหละ มันจะวุ่นวายไปหมดนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็นะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะ หมุนเงินเยอะนะ คือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีหนี้เก่าด้วยนะคะ หรือนะอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงิน อันนี้อยากจะให้นะคะ ควบคุมเรื่องของการเงินละกัน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าคนเก่าอาจจะกลับมา แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ดีนะคะ หรือยังไม่ราบรื่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็มีปัญหากันนะคะ ความรักกับเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะ มันเข้ามากระทบกระทั่งกัน รวมถึงบางคนอาจจะมีเรื่องของมือที่สามหรือคนเก่านะ อาจจะเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ฉันต้องระวังนิดนึงในช่วงนี้ค่ะ สุขภาพร่างกายนะ ก็ปัญหาการทรงตัวนะ หรือช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะ ยังราบรื่นนะคะ หรือยังอยู่ในช่วงที่สบายใจ ผู้ใหญ่นะ ก็ให้การช่วยเหลือ การเงินนะคะ รายได้นะคะ ยังส่งผลในด้านดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดพบรักต่างวัยนะคะ หรือมีผู้ใหญ่นะ ชักนำในเรื่องของความรักมาให้ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ มองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานเลย การร่วมงานนะคะ การประสานงานหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะ การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง โดยเฉพาะคนไหนที่มีความคิดที่จะนะทำธุรกิจนะหรือหารายได้ในเรื่องของแบบอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ ก็น่าที่ทำให้เกิดการเงินที่ดีนะหรือเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของความรักนี้คนโสดเด่นเลยนะคะ ถือว่าจะมีความรักเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แต่ต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เดือนนี้ยังเป็นความรักที่หวานชื่นอยู่ หรือยังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะ แต่ต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ ในช่วงนี้ด้วย คู่ครองเราอาจจะมีเสน่ห์นะนะ จะได้เราก็ต้องแบบปรับนะคะ หรือต้องอยู่ใกล้ชิดกันให้มากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ ไพ่แสงสุขก็บอกว่างานนะคะ ยังไงก็เกิดโอกาสในช่วงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเข้ามาสร้างเงื่อนไขนะคะ หรือว่าเรื่องของสัญญาต่างๆนะ ที่ต้องพูดคุยกับหัวหน้าหรือผู้ใหญ่อาจจะต้องอ่านให้ละเอียดนะ หรือต้องพูดคุยกันให้ดีนะคะ คือให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นั่นแหละนะ กับสัญญาด้วย ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ถือว่ารายได้การเงินดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาการเงินก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือว่ายังแก้ไขปัญหาการเงินไปได้ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างสับสนหรือยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงแล้วก็ยังมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ด้วยคือบางคนนี่คุณแม่นะคะอาจจะ ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะฉะนั้นคนโสดก็อาจจะต้องแบบค่อยๆพัฒนากันไปนะมันยังอิทธิพลของไพ่การถูกกีดกันน่ะนะหรือความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนส่วนคนที่มีคู่นะคะหรือสามีภรรยาความรักก็ต้องปรับกันให้มากจะมีความหึงหวงกันเยอะในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายนะต้องระมัดระวังปัญหาช่วงบนนะโดยเฉพาะเรื่องของใบหน้า นะคะ แล้วก็นะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกข้อมือเส้นเอ็นแล้วก็อาการปวดกระดูกหัวเข่าหรือช่วงล่างลงไปค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ